เช้าวันนี้นะคะ 6:30เลยทุกคน เรามา snorkel ที่จะไปดูปลาซาดีนกันนะ เห็นเขาบอกว่าจุดนี้นะคะ เป็นดงปลาซาดีนเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวปูจะพาทุกคนนะ ไปดูพร้อมๆกันใต้ท้องทะเลจ้ะ แล้วก็ไปจุดที่2คือเป็นเต่านะ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะโชคดีเจอเต่ากี่ตัว โอเคทุกคน ถ้างั้นเราไปลุยกันเลย ไป ใส่ปิ๊งยัง
คือใส่ปิ๊งคือเขาลงซันไลท์มาให้กูถู
นี่ไกด์2คนเลยนะเนี่ย ประกบ3คน เออ เลิ
สวยมาก
ศ <laughs> เลิศเลย คุ้มค่า คุ้มค่าแล้ว คุ้มค่าแล้ว โอเค โอ้ลากไปเลยสบาย ไม่ต้องออกแรงนะ เก็บแรงไว้นะ ไว้ตอนดำบุ๋มลง อาบน้ำทานข้าวเช้าจนอิ่มแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกันต่อ ที่ กระโดดน้ำตกกันต่อจ้ะ สู้ชีวิตมาก ทริปนี้ รอไกด์นะคะตอนนี้ พวกเราพร้อมลุยแล้ว คือเติมพลังงานเรียบร้อย และอยากจะบอกว่าแดดดีค่ะ สวยเนาะ น้ำทะเลสวยมากค่ะ สวยจริงสวยจริง
กลับมาแค่ปู
เอามา เอามา
I have three guests for join for the canyoneering. That's six all. That's three person also that three.
อ๋อ
โอเค sure.
six อ๋อ
Yeah.
อ๋อ
To the canyoneering.
โอเค
Yeah.
And you jump with us, right?
Hmm?
You jump with us, right?
Yes.
อ่าโอเค
But better you can first jump, I will next. <laughs>
อ่า You first and you hold camera and I jump, okay?
Yeah, yes.
You take video. Let's jump together.
Yeah. How many days have you been here?
7 days. Yeah. Hi. Okay. จุดลงทะเบียนนะคะ ของทัวร์
หลังจากที่เราเซ็นยินยอมในการรับความเสี่ยงภัยกับกิจกรรม adventure นะคะ ก็เริ่มหวั่นขึ้นมานิดนึง
แปลงร่างพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเขาก็จะให้เราใส่หมวกกันน็อกเสื้อชูชีพ แล้วก็เปลี่ยนรองเท้าด้วยจ้า
My name is Joy. I'm your tour guide here.
โอเค
Pom Poy
กี้
Poki. Pom Po Poki.
อ๋อ Filipino they are walking.
Yeah. Yeah.
อ่าโอเค strong. แหวนไปแล้วค่ะ แค่นั่งมอไซค์กูก็เสียวแล้ว นี่ค่ะทุกคนเอาไปทางนี้ ว้าว Oh my god. ตอนนี้เราถึงที่ขึ้นจุด zipline แล้วนะทุกคน ก็มีความตื่นเต้นเล็กน้อยแหละ มันข้ามภูเขาไปนู่นเลยจ้ะ ถ้าเกิดคนเดินก็คือ 45 นาที แต่ว่าถ้า zipline ไปแล้วก็เดินต่ออีกนิดเดียวก็คือถึงจุดเลยเนี่ยทุกคนดู
Buy one, buy one na siya. Ila siya. Buy one. You know buy one? Okay.
Buy one.
Okay.
<laughs> อ่า
Okay.
โอเค
Okay, wait, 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 wait. First. Okay.
ไปเลย
เมื่อมาจุดนี้สามารถเข้าน้ำตกได้ 2 ทาง 1. ขึ้น zipline เสียค่าธรรมเนียม 600 เปโซ หรือ 2. ใครอยากจะออกกำลังกายเดินก็ตามสะดวกเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีในการเดินนะคะ
โอเค โอ้ <laughs>
Ina loloy loloy. Ina palihog.
เอาเกี่ยวล้อเกี่ยวล้อเกี่ยว ล้อเกี่ยวล้อเกี่ยว พอเราลง zipline เนี่ยเราต้องเดินต่อมาอีกประมาณ 15 นาทีอะเดินเหงื่อท่วมแล้วจ้ะ แค่นี้ก็เหงื่อแล้วจ้ะอย่าเพิ่งพูดถึงกระโดดเลย
กระโดดเลยจ้ากระโดดเลย
ไม่แค่นี้ก็เมื่อยแล้วไง
กระโดดเลยจ้ะ
คนดู
Oh, wala.
สายใส่โบ๊ะน้ำใส่โบ๊ะ Yeah, thank you. เนี่ยทุกคนดูเห็นไหม
First jump right there.
อือหือ
เจ๊ระวังนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเริ่มลุยเลยจุดแรกนะ เขาเซตอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ ทำให้มันดีอ่ะ น้ำจะได้ไม่ซึมเข้าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเริ่มลุยละเห็นไหมคะนี่คือด่านแรกนะ ด่านแรกไป
Okay, let's go. Slowly, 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 slowly. Okay. Slowly. Up. Why? <laughs>
สไลเดอร์สไลเดอร์ one two
No more, no more. Alingongog.
ว่ายน้ำเร็วๆเขาบอกว่าเร็วๆจะถ่ายรูป
Slowly.
อะไรนะ เป็น jumping นะ
Yeah. No, it's good.
เอาปกติก็ไม่น่ากระโดด
ไปเอง
เก่งมาก น้ำเข้าจมูกอ่ะ
Come.
หลับตาแล้วกระโดดเลยก้าว one two three ไปแบบโอ้ยลอยไปในอากาศ
Picture, picture.
Only one only one jump
Why? Easy. <laughs>
I said easy
Oh, easy. Yeah. <laughs>
Like that.
Hold your name.
ค่อยๆลงจากเขาอ่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้นะ ที่สูงมาก คือผ่านด่านมาครึ่งทางนะคะ แล้วก็ เนี่ย จุดขายนะเขาจะมี ร้านค้าเยอะมาก นี่เดี๋ยวเรา มากินกันร้านนี้ โอเค for me chicken sausage one ปุยอะไร and one more เอ้ยเจ็บ เจ็บ No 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 you no
Sausage.
อ่ะ sausage เพื่ออะไร
เอาอันนั้นอ่ะ
เอาหมูเหรอ and pork one
โอ้ยหวาน
อ่ะ you order chicken and chicken for him.
You mad?
Yeah, already pork. Okay.
Five.
Yeah, hello. Yeah, barbecue. Barbecue 50 peso. Sausage, pork.
Nag-video na na eh? Ah, nag-video na.
Hello.
เอามา
Pagod no?
มาอีก
Okay, good. Long gone. Good picture.
Let's try to eat. ทำมา โอ้ยเป็นลายน้ำเนี่ยทุกคน เขาจะกระโดดกันลงมาอย่างนี้นะ แล้วก็ไปอย่างนี้ ไป โอเค ทุกคนคะตอนนี้นะ เราก็น่าจะเป็น step สุดท้ายแล้วแหละ เขาก็จะมีให้กระโดดเชือกสลิงนะคะ เนี่ย มันก็มี วู้นี่นะคะ คนที่ไหวนะกรุ๊ปโอป้านะ เขาก็กระโดดกัน นี่ swim กันเก่งมากเลย
เฮ้ยปูวันนี้สนุก
ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 5 ชั่วโมงเลยนะคะ ทั้งกระโดดน้ำตก เล่นน้ำด้านใน และยังจะต้องมีการเดินป่าอีกด้วย หลังจากจบทริปนะคะ เขาก็เสิร์ฟอาหารค่ะ ร้านนวดที่ Moalboal นะคะ จะมีทั้งหมด 3 สาขาเจ้าของเดียวกันนะ ปูเช็คราคามาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 600 ถึง 700 เปโซต่อชั่วโมงนะคะ
วันนี้นะคะเรามากันที่ เรามากันที่สปาเดิมนะคะผมจ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่นะคะ
น้องบุ๋มหัวยุ่งมาก
ก็ ก็จะเป็นแบบแนวไอ้นี่เลยค่ะทะเลอยู่ใน มหาสมุทรไปเลยนะทุกคน วันนี้นะคะ ปูมาทำโปรแกรม เขาบอกว่าเป็นโปรแกรม traditional ของ Filipino เลยก็คือเขาจะใช้ใบตอง เอาไป burn นะคะ แล้วก็นวดด้วยอโรมาแล้วก็เดี๋ยวดูกันแล้วกัน เดี๋ยวปูมาบอกแล้วกัน เพราะว่าที่เมืองไทยไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นนะ เดี๋ยววันนี้เราลองเพื่อที่ถ้ามัน work ปูก็อาจจะเอาไปใช้ที่ร้านของตัวเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้ะ จ้ะ แล้วก็ไป burn ที่หลังนะคะ อ๋อ โอเค นวดเสร็จนะคะที่นี่เขาจะมีซองมาให้เลยนะ นี่ซองทิปแจกซองแดง
ลูกน้องมึงเห็นนะ
แจกซองแดงไม่พอนะ thank you ma'am ด้วย แล้วก็มีเขียนชื่อบอกนะคะ
Okay. Okay, 1, 2, 3.
โอเคทุกคน วันนี้นะคะ เราก็ลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ See you next video bye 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 save ด้วย save ด้วยเซลฟี่อยู่ด้วย bye bye.